อ๋อ ไปแล้วครับเจ้า Hitachi ไปจากโทหนึ่งแล้ว
เจ้าส้มลาย ไม่ใช่เจ้า Hitachi
เจ้า Hitachi ส้มลาย โอ้ยไปจากโทหนึ่งแล้วครับ โชคดีครับผมโชคดีโชคดี
เดี๋ยวเอาใหญ่ ใหญ่พี่ยังถอยไปจอด เอาเลย
ไม่ เอาไปหนุนล้อให้ด้วยเหรอ เอาไปหนุนล้อให้ด้วย อากาศร้อนครับโอ้ไฟหลังคามีอยู่ ผมคิดว่าแต่ไม่มีไฟหลังคา มีไฟหลังคาอยู่ครับ เขาใส่มาให้สีดวงพอดีเลยเป๊ะเลย ใส่เป็นลีลาของเขาไป สวยงาม ถ้าไม่มีไฟหลังคาเนี่ย ถ้าไปดึกดึกดื่นดื่นเนี่ยเจอแน่ แต่ก็ยังดีครับมีสี่ดวง เป็นตราดาวญี่ปุ่น ไม่รู้เขาอ่านว่าอะไรดอกใส่ภาษาญี่ปุ่นทำไมไม่ใส่ภาษาไทยเนาะนี่ ทำไมไม่ให้เขาใส่ภาษาไทยอ่ะ ทำไมไม่ให้เขาใส่ภาษาไทยอ่ะ ใส่ว่าโทหนึ่งอะไรทีมงานโทหนึ่งอะไรแบบนี้ แล้วภาษาญี่ปุ่นนี่เขาอ่านว่าอะไร ภาษาญี่ปุ่นนี่เขาอ่านว่าอะไร
เมื่อกี้นะ
นั่นแหละ เนี่ยภาษาญี่ปุ่นอยู่กันนี่นะ
อ๋อนี่นะ
นั่นแหละ
ไม่รู้ดิ
ทำไมไม่ให้ก็ใส่ภาษาไทยว่าทีมงานโทหนึ่ง
โอ้ยนี่เลยให้เขารู้ว่าเป็นรถเก่าญี่ปุ่น
เก่าญี่ปุ่น
อ๋อเป็นรถนอก
ไอ ตอนแรกผมว่าถ้าไม่มีไฟหลังคาวิ่งดึกดึกดื่นดื่นนี่เจอด่านเนี่ยโอ้ยไม่มีการรอด
ทำไม
พอมาเห็นเปิดไฟเนี่ยโอ้ผ่าน
ผ่านบ่
ผ่านผ่าน
อ๋อมีสีเขียวสีดวง
ยังมีสีเขียวสีดวงอยู่ <laughs> ผมว่าโอ้ย โอ้ไปแล้วเจ้าส้มลายครับ ไม่อยู่กับโทนหนึ่งแล้ว ไม่บอกดอกว่าเขาเอาไปทำงาน <laughs> เขาเอาไปทำงานนะผมเอาไปลอกคลองอยู่กระสังครับ เจ้าส้มลาย ขึ้นเทรลเลอร์เป็นที่เสร็จเรียบร้อย ค่ำคืนนี้ก็ไปถึงนู่น ไม่ไป ไม่ไปไม่ไป นี่ครับ ไม่รู้ว่าใครไปขับนะ เจ้าส้มลายไปลอกคลอง ลอกคลองกับทีมงานเสี่ยวีระหรือเปล่า โชคดีครับ เฮงเฮงมันมัน แล้วทีมงานเรา จะเอารถคันไหนขุดดินล่ะทีเนี้ยไม่มีรถแล้ว เหลืออยู่คันหนึ่ง เหลือแมคโครจิ๋ว แมคโครตาตา <laughs> โอ้ย ตาย ฟ้าร้องครึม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 เงียบกริบอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ไปทางไหนก็ไม่รู้ ฝนฟ้านี่ ไม่ยอมมาตกเลย วันนี้เราก็ ลาก ลูกพ่วงไปเก็บในโกดัง เสร็จเรียบร้อยภารกิจของเรา แล้วก็ เจ้าส้มลาย Hitachi ส้มลาย ก็ออกงาน แต่ผมไม่ได้ไปขับหรอกผม มัน ยิ่งขับรถน้ำตาลยิ่งขึ้น ผมต้องรักษาตัวก่อน แม่บ้านเขาก็เจาะให้ประจำ กินยาคุมน้ำตาลในเลือดครับ ต้องรักษาสุขภาพก่อนช่วงนี้ แม้แต่รถ6 ล้อดำก็ ขับไม่ได้แล้ว ก็มีแต่มานั่งเล่นกับเราครับ นั่งเล่นคุยเล่นกับเรา เพื่อคลายเครียด คลายเหงา มาเป็ก40กับเราครับ เขาบอกว่ากินเป็นยา เราไม่ได้กินจนพร่ำเพรื่อ กินแค่กินข้าว คือทุกวันนี้ก็กินข้าวอะไรกินอะไรก็ไม่ค่อยอร่อยแล้วครับ กินให้แต่รู้ว่าท้องอิ่มก็แค่นั้นแหละ <laughs> เดี๋ยว เราเดินไปโกดังดีกว่าครับผม ไป โอ้นี่เขาออกสายยางใหม่มาตัวนี่ เขามีต้นไม้เขาก็ออกสายยางใหม่
ใครชนะลากไปลากมา
มารดต้นไม้
เนาะ
<laughs> เอาแล้ว มียางมีมาซื้อมาก็ดีเหมือนกันดินี่
ฮะ
ซื้อมายาวๆนี่ก็ดีเหมือนกันเนี่ยเวลาล้างรถล้างอะไรจะได้ง่ายเนี่ย ต้นเนี้ยเอาโซ่มัดแต่เห็นไหม เสียเลยเนาะ
ครับ
เนี่ยเสียเลยอ่ะ
เยอะ
เสียดายเลยต้นยังสวยด้วย ไอ้ที่มันยกยากเพราะอะไรเพราะมันกิ่งมันมาฝั่งนี้ฝั่งเดียวเนาะ แล้วเรายกมันก็หมุนหน่อยใช่ไหม
ใช่มันหมุน
เออ
ไม่ ไอเราโง่เอง
เออ
เราไม่ยอมเอาบันไดลง คือจะยกให้แต่นั้นมันพ้นบันไดเพราะมันไม่พ้นสักทีไอ้บันไดหลังอ่ะ
เออ ก็เลยมันก็หมุน
มันก็เลยหมุน ถ้าเราเอาบันไดลงคลายน็อตออกเอาลงมันขึ้นง่ายอยู่
ก็นั่นแหละแล้วก็ค่อยยกบันไดขึ้นใช่ไหม
ครับ
ก็ไม่เป็นไรประสบการณ์เรา
ประสบการณ์ไงถือว่าได้ประสบการณ์ไป
นั่นเนี่ย นี่ก็ได้มาข้างหน้า เนี่ยต้นใหญ่เนี่ยอย่างสวยเลยเนาะ
สวยเนาะ
แต่รู้สึกว่าดินจะน้อยไหม
ฮะ
ดินน้อยไหม
ให้พี่เขาเดี๋ยว วันนี้ก็ดินไม่เยอะหรอกเขาต้องยัดทางมะพร้าวอีก อันนั้นยังไม่ได้ยัดดิ
ยังใช่ไหม
ครับยังไม่ได้ยัดทางมะพร้าว
อ๋อต้องมาแก้แล้วก็เอาไอ้นี่มะพร้าว
ครับ ต้องยัดทางมะพร้าวอีก
ต้องรีบ
สวยเนาะ
นะ
สวยเนาะ
สวยสวยกิ่งมันได้ไง แล้วมันสูงความสูงได้กิ่งได้
ต้นนี้ถ้าไม่ถลอกก็สวยนี่
นะ สวยแต่มันถลอกแต่ถ้ามันรอดก็ดีไปแล้ว แต่ส่วนมากถ้าถลอกอย่างนี้แล้วมัน เลี้ยงยาก
รอดเหมือนเดิมแหละ
รอดใช่ไหม
ขึ้นอยู่กับเรารดน้ำพี่
<laughs> อ่ะรอดก็รอด ดูว่ามันถลอกเยอะแล้วเวลามันไปเลี้ยงลำต้นนะ มันเหมือนกับเกลียวอ่ะ
อ๋อ
เข้าใจไหม
เดี๋ยวจะซื้อยามาทา
เออ
ยาทากิ่งยางเนาะ
นั่นแหละ
ใช่ไหม
เวียดได้เฮียนเกลียว เพราะต้นไม้มันเลี้ยงไงกันดินี่มันดิกับสเบะมันดิ เห็นไหมเวลาคนแก่เขาฟันรอบๆต้นนั่นนะแล้วต้นมันตายนั่นน่ะ
ได้แล้วแบบนี้ กินแบบนี้แล้วออกหรอ ที่จริงรากตรงนี้มันมีรากนี้นะ
นั่นแหละ
มันจะมีรากหินแถวนี้นะ
ใช่
มันหัก ตอนยกอ่ะ
<laughs> หมุนเนาะ
มันรูด
มันรูดแล้วมันเอาเรา ใช้โซ่เนาะ นู่นต้นนู้นน่ะสวย ชอบต้นนู้น มันเป็นหลุมเป็นบ่อด้วย เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ
ร้านไปเซิร์ชกิน